เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ว้าวุ่นทั้งอบต.แล้วครับงานนี้ว้าวุ่นกันไปหมดเลย ฮั้วประมูลของแท้ <laughs> ติดคุกคนเดียวไม่พอนะฮะตอนนี้กำนันนกนะครับจะพาคนอื่นติดคุกไปด้วย โอ้โหตอนนี้มีการขุดยับแฉยับเลยนะครับบางโครงการนี่นะราคาต่ำกว่า ราคาต่ำกว่าราคากลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับแต่กฎหมายเขากำหนดนะไม่ให้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อืมหรือบางโครงการเนี่ยราคาประเมินไอ้ราคาประมูลเนี่ย นะฮะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสูงกว่าคู่แข่งห้าร้อยบาท อย่างนี้เป็นต้น นะครับฉะนั้นไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะตัวดีเลยครับผม <laughs> ตัวดีเลยนะเออเขาบอกประมูลแบบอีอีอินเทอร์เน็ตอะนะ ไม่มีใครสามารถรู้ราคาใครได้อะมีแต่เจ้าหน้าที่อะที่รู้ได้ฉะนั้นก็นะครับเตรียมไปอยู่คุกกับกำนันนกก็แล้วกันนะ เออแม่ งานนี้ทั่วประเทศครับนะไม่ใช่แค่กำนันนกหรอกแอดมินว่าจะต้องมีการขุดแบบนี้แหละ นะว่าเอ้ยสูงกว่าราคาคู่แข่งห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยมีอีกกี่เจ้า นะครับทั่วประเทศเนี่ยเตรียมเลยฮะ นะ ถนนก็ได้คุณภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะโอ้โหประมูลยังไงได้เป็นร้อยโครงการ เออ นะครับได้อยู่เจ้าเดียวเลยเจ้าอื่นเขาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย นะ โอ้โห นะขุดไปขุดมายิ่งขุดก็ยิ่งเจอ นะครับยกขบวนการเลยทีนี้นะกำนันนะอบต.นะครับตำรวจโอ้โห ติดคุกกันละนาวงานนี้ แม่ เขาเรียกว่ายิงนกนัดเดียวยิงปืนนัดเดียวได้กำนันหลายตัวเลยตอนนี้ นะฮะ ของแท้ล่ะครับของแท้ <laughs> ว้าวุ่นกันทั้งอบต.นะอย่าว่าแต่ที่ที่นี่เลยครับโอ้ยแถวบ้านแอดมินนะไม่อยากพูดเดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี่อีก นะถนนนะซ่อมแล้วซ่อมอีกกลับไปทุกปีก็ซ่อมแล้วซ่อมอีก นะครับไอ้มันเป็นจะเป็นหลุมๆอ่ะ อย่าว่าแต่บ้านแอดมินที่ชัยภูมิเลยเนี่ยบ้านที่คลองหลวงเนี่ย นะครับโอ้โหรถบรรทุกวิ่งกัน แบบไม่เกรงใจใครอ่ะนะแบบไม่เกรงใจแบบ นะบรรทุกกันโอ้โห ถนนพังไปไม่รู้จนเนี่ยเนี่ยคลองคลองแอนเนี่ยมาดูได้เนี่ยฟ้องเลยฟ้องสื่อเลย นะครับพังแล้วพังอีกพังแล้วพังอีก นะ เออ วิ่งขนดินเขาไปสร้างหมู่บ้านไงตรงนี้มุมหมู่บ้านมันกำลังสร้างใหม่เยอะแยะ นะครับกำลังโตตอนเนี้ยนะกำลังสร้างหมู่บ้านใหม่ อืมมันก็ไม่รู้จะวิ่งเส้นไหนถ้าไปวิ่งคลอง คลองสองนี่ก็เขาห้ามวิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาก็เลยมาวิ่งคลองแอนเนี่ย นะ เออ อิทธิพลทั้งนั้นแหละครับนะ โอ้ถ้าร้องเรียนกันจริงๆนะเต็มประเทศกันไปหมดแหละ เออก็ขอให้ปราบให้ได้กันแล้วกัน นะครับไม่ใช่โอ้โห ดังทีก็เงียบทีอย่างนี้นะ เดี๋ยวอีกเดือนหน้าก็เรื่องเงียบแล้วก็ไปเรื่องใหม่แล้ว <laughs> เออกำนันนกนะ นกจุกรูนกจุกรูเลยตอนเนี้ยนะครับนกไม่ขันเลยตอนเนี้ยนะกลายเป็นนกนกเขาไม่ขันเนี่ยอยู่ในคุกตอนนี้อืมออกนอกคุกก็ไม่ได้หรอกตอนนี้ นะครับเขาหมายหัวไว้เยอะแยะเลย นะ เออ ก็ขุดดีครับนะสื่อก็พยายามช่วยขุดกันเยอะๆนะ เอออย่าให้ไอ้คนพวกนี้มันลอยนวลนะขุดไปเยอะๆอาจจะเจอคนผู้มีอิทธิพลใหญ่กว่านั้นอีกก็ได้ นะครับอืมนะไม่รู้ว่าเออผู้อิทธิพลนี่ นะใหญ่กว่ากำนันนกนี่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะแต่แต่คิดว่า ถ้าทำกล้าทำขนาดนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะ อืมใหญ่พอสมควรละมั้งนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ